มันก็เลยมีความยากลำบากในการต่อสู้เนาะ
อืม
บางทีเวลาทำม็อบเนี่ยเราก็ได้เห็นนะบางที บางคนเขาก็เข้าใจทำนะทำแล้วมันมีตังค์
อืมเขาทำแบบเติมเงิน
ทำแบบเติมเงิน
แบบออนไลน์
อ่า
แบบรายเดือน
<laughs> ใช่ อย่างนี้คราวนี้ของเรานี่มันไม่มีมันไปซื่อๆใช่ไหม
<laughs> ครับ อืม
ใสสะอาดไปเลยนะ
ครับ
คราวนี้ก็ประชาชนก็จะต้องเข้าใจตรงนี้
อืม
เข้าใจแล้วก็ถ้าอยากให้ทำต่อมันก็ต้องสนับสนุน
ครับ
ถ้าไม่สนับสนุนมันจะไปยังไงอ่ะ
อืม
ก็ไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ตะกี้คุณอธิวัฒน์พูดมาถึงว่าพวกกลุ่มเสื้อแดงเนี่ย ไปทำไมนะไปล้อมที่
ไปอยู่ที่ศาล
ไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญ
กดดันศาล ครับ
นะครับผมมองว่าอย่างนี้นะผมเนี่ยมองปัญหานี้ก็คือว่า จริงๆปัญหาของประเทศมันเยอะอยู่แล้วมันเต็มไปหมดแล้ววันนี้นะแต่ตรงนี้ก็คือทำให้ชัดขึ้นไปอีก
ครับ
ชัดขึ้นไปอีกว่า ไอ้พร้อมจะแตกหักกันนะ พร้อมจะเกิดสงครามกลางเมืองนะ
อืม
ใช่ไหม มีประเทศไหนในโลกมันเขาไม่ยอมรับศาลเนี่ย ไหนคุณอธิวัฒน์บอกผมมาสักประเทศที่ประเทศไหนที่ประชาชนลุกขึ้นมาบอกแล้วไม่ยอมรับศาลเอ้าไม่ยอมรับศาลคุณ
ครับ ไม่ยอมรับศาลในประเทศตัวเอง
ในประเทศตัวเอง
อืม
คุณก็ต้องตัดสินเองไงงั้นนะ
ครับ
คุณทำผิดแล้วคุณก็จะตัดสินเองใช่ไหม คนอื่นตัดสินเนี่ยถ้าถูกใจก็โอเคถ้าไม่ถูกใจก็ ไม่เอาจะเปลี่ยนใหม่
อืม
มันไม่ใช่ผมว่ามันไม่ใช่
ครับ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญเกิดจากไหนอะ เกิดจากรัฐธรรมนูญปี50 40ซึ่งพวกคุณก็ใช้อยู่
ครับครับ ครับ
อ้าว แล้วมันแปลว่ายังไงอย่างเงี้ย
อืม
มันแปลว่ายังไง
ใช้อยู่แต่เขาตัดสินมันไม่ถูกใจเขา
มีคนบอกผมเมื่อเช้านี้นะโทรศัพท์คุยกัน <laughs> บอกว่าเฮ้ยอาจารย์มันชัดความจริงมันได้แสดงความชัดเจนมาอย่างหนึ่งว่าเมื่อก่อนเนี่ยมากันเป็นหมื่นๆเนี่ยศาลไม่รู้จะลงโทษใครวะมันมากันเยอะจัด
อืม อืม
แต่คราวนี้รู้หมดเลย
ครับ
แหมชัดเจนในการที่จะ จัดการ
ครับ
<laughs> ก็ดีเหมือนกันใช่ไหม
อืม คุณบรรจบครับ
ครับผมอยากจะพูดถึงพี่น้องเพื่อนๆนะฮะ ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องออกมาช่วยกันนะฮะ
อืม
กับแนวทางที่ถูกต้องที่เป็นไปได้กับสังคมกับลูกหลานและวันข้างหน้าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรารวมตัวกันช่วยกันลุมตืบศัตรูของแกนนำจนเคยตัวที่ผ่านมานะฮะเป็นการลุมตืบศัตรูของแกนนำทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเราต้องมารวมตัวกันลุมตืบศัตรูที่ตัวจริงของเรา
อืม ครับ อืม อืม
และสิ่งที่ได้ตอบแทนคือผลประโยชน์ของเรา การอยู่ดีกินดีของพวกเรานะฮะ
อืม
และทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งลูกหลานเราต่อไปก็จะมีได้อานิสงส์นี้ไปด้วยได้ดีไปด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ยังบอกพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนผมจังหวัดปทุมธานีนะฮะ คืออยากให้ท่านล่ะเปิดใจฟัง กลุ่มอื่นๆบ้าง
อืม
นะครับและหนังสือนกกระสาเล่มนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ปริญญากองทัพบกเล่มนี้อยากให้เพื่อนๆพี่น้องชาวปทุมนะฮะผมเน้นเลยช่วยกันอ่านให้มากๆไม่ใช่จะรอฟังแกนนำคุณเรียกอย่างเดียวนะฮะใช่เพราะประเทศเป็นของเราทุกคนเราต้องช่วยกันอย่างที่อาจารย์สมชายพูดนะฮะผมชอบมากคือเราไม่ต้องทำอะไรหรอกครับถ้าอยู่บ้านปั๊บเราต้องเช็ดบ้านฝาดบ้านถูบ้านแต่ถ้าเราออกมาช่วยกันปฏิรูปประเทศไทยออกไปยืนเฉยๆครับ
ครับ อืม
อาจารย์ธิวัฒน์ไม่ต้องทำอะไรเลยขอออกไปยืนเฉยๆก็ชนะแล้วแบบอาจารย์ท่านพูดใช่ไหมฮะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก
ครับ อืม ครับ
แต่คนมองไม่เห็นตรงนี้กันนะฮะผมอยากกราบวิงวอนเลยนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่มีกำลังเล็กๆน้อยๆก็พอจะช่วยได้ก็ช่วยพอจะมาร่วมกันก็ช่วยกันพอจะมาเคลื่อนไหวด้วยกันก็มาช่วยกันแต่ถ้าติดภารกิจมาไม่ได้หรืออะไรก็เล็กๆน้อยๆแบ่งปันมาช่วยกัน
อืมอืม
เพื่อทำบุญร่วมกันแต่สิ่งประโยชน์สูงสุดคือตกกับประชาชนจริงๆนะครับตรงนี้นะฮะ
ครับ อืม
ผมถึงบอกว่าประโยชน์สูงสุดเนี่ยไม่ตกอยู่กับใครเลยตกอยู่กับประชาชนนะครับเรามีผู้นำที่ดีแล้วนะฮะเรา มีคนนำ เราไปจะถึงปลายทางในที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องมาช่วยกันนะครับเพราะที่ผ่านมาเราก็ เจอทางตันมาตลอดนะฮะ
ครับ ครับ
ผมต้องบอกว่าเพื่อนๆผมหลายคนที่ปทุมเนี่ยคือ เขาจะไม่ค่อยรับฟังเขารับฟังแต่
แกนนำ
ใช่ครับลอยอย่างเดียวคือสิ่งเนี้ยผมว่า
อืม
ถ้าเราไม่ร่วมกันทำเนี่ยฮะแกนนำคนไหนเขาก็ทำให้เราไม่ได้
ครับ
นะครับอยู่ที่ตัวเราตรงนี้นะครับ
อืม
ออกมาเถอะครับช่วยกัน
คือถ้าไฟไหม้แล้วถ้าแกนนำไม่บอกว่าเฮ้ย ดับไฟก็คงไม่ดับก็คือยืนมองไปก่อน
ครับ ใช่ครับอาจารย์
เดี๋ยวรอแกนนำสั่งก่อน
ครับ
อืม
ผมเคยพูดอย่างนี้นะฮะ
อาจารย์
ครับ
ผมเคยพูดว่า มีโจรหยิบไม้ขีดมา
อืม
จะจุดไฟบ้านเราแล้วเอายืนดูเฮ้ยไม่เป็นไรมันยังไม่จุดหรอกเดี๋ยวมันจุดเมื่อไหร่ค่อยดับ
ครับ มันไม่จุดหรอก อ่า
ถ้าเขาจุดปั๊บถ้าคุณดับทันไหมใช่ฮะ
อืม มันไหม้แล้วก็ต้อง
ใช่
รอดูเดี๋ยวรอดูแกนนำก่อน
ใช่นะฮะใช่แต่ตรงนี้ถ้าเราออกมาปั๊บเนี่ย
อืม
ถ้าเรายิ่งออกมากเท่าไหร่ความสำเร็จก็ยิ่งง่ายมากเท่านั้น
ครับ
และผลประโยชน์สูงสุดก็ตกอยู่กับตัวเราเอง
อืม
ต่อไปเราทำงานอาจไม่ต้องเสียภาษีก็ได้เพราะเงินทองเยอะแยะที่เราโดนปล้นไปใช่ไหมฮะเรา
ครับ ครับ
ลูกหลานเราก็เรียนฟรีสบายเลยตอนนี้ลำบากมากนะฮะผมบอกว่าผมก็เสียสละทุ่มเทจนสุดชีวิตนะ
อืม ครับ
ฮะจนเพื่อนๆผมหลายๆคนก็บอกว่า อะไรอย่าไปนั่นเลยอะไรเงี้ยผมทะเลาะมาหลายคนแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ผมบอกว่าถ้าผมแผ่นดินอยู่แล้วอยู่ไม่สบายนี่ผมก็ไม่ขอมีสตังค์ดีกว่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีสตังค์ก็อยู่ไม่ได้เป็นขี้ข้าเขาอยู่ทำไมอาจารย์
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
จะนะผมว่างี้ไหม
ครับผม
คือเดี๋ยวนี้ก็คือเกี่ยงกัน
ครับ
มวลชนของเราในเกี่ยง ถ้ากลุ่มทางนี้ทำ ทางโน้นก็ไม่เห็นด้วย
อืม
ก็ต้องกลุ่มทางโน้นทำอย่างเดียว
ใช่ครับ
อืม
ทางโน้นจะเลี่ยรายเท่าไหร่เอาเสียกันก็ไปนะ
ใช่ครับ
อืม
แพงเท่าไหร่ก็ไม่ว่าแต่กลุ่มนี้ปล่อยเขาเลย
ครับ มันเป็นการเลือกดูเหมือนเป็นการเลือก
ใช่
เป็นถ้าเป็นกบก็กบเลือกนายหรือเปล่า
ครับผมอาจารย์
ความเห็นไงคุณอธิวัฒน์ความเห็นมันผิดไง
<laughs> ครับ ครับ
ความจริงเนี่ยเราต่อสู้เนี่ยมันจะต้องเอาประเทศเป็นหลักใช่ไหม
อืม
เอาเหตุเอาผลเป็นหลักใช่ไหม
ครับ
ใครเหตุผลดีใครพอเป็นไปได้หนทางเป็นไปได้เราต้องเอาจากนั้นจริงไหม
อืม อืมอืม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ดูว่าเอ้ยถ้าบรรจบไม่เอาผมไม่เอาด้วยนะ
อ่า
เอ้ยอย่างนี้ผมก็เป็น
ครับ
ถ้าไปกับอาจารย์สมชายโอ้ไม่เอาหรอกอ่า
ครับ
ผมก็เป็นขี้ข้าบรรจบสิ
อ่า ครับ
ใช่ครับ
เอาเราบอกว่าเขาเป็นขี้ข้าทักษิณเอ้ยเราเป็นขี้ข้าใครวะเนี่ย
อืม
ถ้าคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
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 ผมไม่อยากคิดอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตาม มันมีมวลชนเรามันคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
ปล่อย ผมคิดว่าปล่อยเอาที่เหลือเนี่ยดูช่อง13อยู่เนี่ยวันนี้
ครับ ครับ
มีเท่าไหร่เอาเท่านั้น
อืม
ครับ
ออกมาให้พร้อมกัน
ออกมานะ
ให้พร้อมใจกันครับ
มีถ้ายังมาไม่ได้ทรัพยากรที่จะแบ่งปันมาช่วยอาจารย์ดร.วุฒิพงศ์
อืม
จัดการ
ครับ
อย่าชักช้า
ครับ
ครับ
เนี่ยวิธีที่เป็นไปได้ที่สุด
อืม
ผมเชื่อว่ามีคนดูเป็นล้าน
อืมต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกัน
ครับ
คนละเป็นล้านเนี่ยอาจารย์ถ้าบริจาคคนละ10 บาทได้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห10 ล้าน
10 ล้านแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เห็นไหมครับ
10 ล้านแล้วไม่ใช่ธรรมดาครับ
ปัญหาไม่ได้
ปัญหาก็คือวันนี้เอ๊ะจะทำยังไงยังมางูมางาหลา
อืม มันต้องช่วยกัน
เอ๊ะครับต้องช่วยกัน
เพราะ
คือ
ครับ
ว่าดูแล้วที่อาจารย์พูดเรื่องทรัพยากรเรื่องของเงินทองของใช้อะไรต่างๆที่เรามีเนี่ย
ครับ
เข้าประชุมหุ้นปตท. ปีหนึ่งเนี่ยกำไรกว่า 2.8 ล้านล้านบาทมากกว่างบประมาณแผ่นดินเลยนะ
เห็นไหมน่ะ
นี่ถ้าเอามาคำนวณเป็นเม็ดเงินในการที่ไม่ต้องเก็บภาษีจากพี่น้องประชาชนแล้วก็
ครับ
ใช่
ไฟฟรีน้ำฟรี
ใช่ครับ
อะไรโทรศัพท์ฟรีเนี่ยนะชาวบ้านอยู่กันสบายเลย
ใช่ครับ
เห็นไหม
ครับ
แล้วมวลชนเนี่ยถูกกระทำจนชาหมดแล้วชาเลยนะเหมือนฉีดยาชา
ครับ
อืม
ชาแล้ว
ครับ
คือคุณจะเอามวลชนไปไหนคุณก็จ่ายเงินเขา
ครับ
อืม
ไปประชุมอำเภอก็ต้องจ่ายเงิน100
ครับ
ไปทำอะไรก็ต้องจ่ายเงินหัวละ100 200เอาแล้วอย่างนี้มันจะไปยังไงเนี่ย
อืม
มันเอาเงินเป็นตัวตั้งหมดใช่ไหมครับคนก็เดี้ยงหมดเลยว่าไม่ให้เงินไม่ไป
ครับ ครับ
ค
อืมื
ออันนี้อยากจะเสริมของอาจารย์สมชายอีกประเด็นนะครับแล้วก็เสริมของทางคุณบรรจบด้วย
นะ
ครับ
ไอ้วันนี้เนี่ยบางทีไอ้ของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกระแสหลักด้วยเหตุผล 2-3 อัน อันที่หนึ่งเนี่ยไอ้สังคมมันแตกแยก
อืม
มันกลายเป็นว่าไอ้ฝากหนึ่งก็เห็นทักษิณเป็นเทพ
อืม
นะสนธิลิ้มประชาธิปัตย์โอ้โหเป็นยักษ์เป็นมารใช่ไหมครับอะไรออกมาก็ชั่วหมดอะไรที่เป็นทักษิณเป็นชินวัตรเป็นดามาพงษ์เจ๊แดง
อืม
อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็วิเศษวิโสไปหมด
ครับ
วันนี้อีกฝากหนึ่งก็เห็นทักษิณเป็นยักษ์เป็นมารใช่ไหมครับประชาธิปัตย์นี่เลิศเลอ
อืม ครับ อืม
มันเหมือนกับมารกับเทพแต่ว่าของเราเนี่ยเรากำลังบอกอีกอย่างหนึ่งซึ่งตรงกันข้ามกับเขาหมดเราบอกไอ้กลุ่มก๊วนการเมืองเหล่านี้เนี่ย
อืม
แท้จริงมันคือโจรทั้งคู่มันไม่ใช่สงครามระหว่างเทพกับมารหรือมารกับเทพแต่แท้จริงมันเป็นสงครามระหว่างโจรกับโจร
อืม ครับ อืม
และไอ้ที่โจรที่มันนี้มันรบกันก็เพราะเพื่อที่จะแย่งชิงสิทธิในการปล้นประชาชนเหมือนกันพอมันมาถึงจุดนี้ไอ้พวกนี้มันก็โกรธเราหมด
อืม
<laughs> ใช่ไหมแต่ถามจริงๆเถอะวันนี้ถ้าลบกันแบบไปตื้บประชาธิปัตย์แล้วก็เอาเพื่อไทยขึ้นหรือไปตื้บเพื่อไทยเอาประชาธิปัตย์ขึ้นถามว่าประเทศชาติมีอะไรเปลี่ยนไหม
ครับ อืม
ผมบอกได้ว่าดูอันนี้มาเยอะละ
เท่าเดิม อืม
จนเบื่อละดูมาตั้งแต่สมัยผมยังสีดำๆอยู่วันนี้ผมสีขาวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม
แต่ว่าอันเนี้ยมันบาดหูและมันบาดหูผู้มีอำนาจเพราะผู้มีอำนาจไม่กี่สิบคนไม่กี่สิบตระกูลกุมไอ้ผลประโยชน์อันนี้
อืม ครับ
แต่ถ้าเราทำสำเร็จนะอาจารย์เงินจาก ก๊าซธรรมชาติเป็นสิบสิบ ล้านล้านนะไม่ใช่สิบสิบล้านสิบสิบเราพูดกันเป็นล้านล้านบาทล้านสองครั้ง
อืม ครับ ครับ
จากน้ำมันดิบจากโปแตชจากทองคำจากอะไรเนี่ยผมว่ามันเปลี่ยนประเทศได้แต่อันเนี้ยมันต้องเปลี่ยนวิธีคิด จะสังเกตเห็นนะอาจารย์ ผมก็มาออกรายการอยู่หลายครั้งเราไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาแต่จะลุมตื้มทักษิณ
อืมไม่ใช่ว่าจะด่าเขาอย่างเดียว
ใช่สังเกตเวลาเราซัดเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วเราถึงเราจะซัดไอ้เรื่องอะไรนะเงินกู้2
ครับ
ล้านล้าน
คือไม่ถูกหรือว่าเลวหรือว่าเลวเลวอย่างไรจะมีหนทางอย่างไรด้วย
เลว ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าว่าอย่างเดียวอืม
อ่าฮะพอเราเล่นเรื่อง2ล้านล้านหรือ350,000 ล้านไอ้งบน้ำท่วมนี่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเล่นไอ้เรื่อง400,000 ล้าน
อืม
ของไทยเข้มแข็งของประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจุดยืนอันเนี้ยของเราอาจจะต่าง
ครับ อืม
แล้วก็ อันที่สองก็คือเราเนี่ยเราลบกับมันทั้งสองขั้วสองข้าง อันที่สองก็คือเราไม่ได้แยกคนไทยเป็นสีสี
นะ
ครับ
แต่เราแยกระหว่างกบกับนกกระสา
อืม
เราบอกแท้จริงไอ้สีต่างๆเนี่ยเราก็คือกบเหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าถูกเขาเอาสีมาป้ายมาสีมาทา
ครับ ครับ
นะครับแท้จริงโดยพื้นฐานเราก็เป็นกบเพราะฉะนั้น สงครามคราวนี้ไม่ได้ยุตินะครับสงครามยังดำเนินต่อ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าแนวรบเปลี่ยนไอ้แนวรบแบบเดิมที่เขาจะชอบตั้งให้เราแบบนี้ก็คือแดงพิฆาตเหลืองเหลืองพิฆาตแดงใช่ไหมฮะทักษิณกับศัตรูทักษิณ
อืม
ด้านหนึ่งก็ทุนสามานอีกด้านก็ทุนโสมมอีกด้านเป็นทุนอำมาตย์อีกด้านก็เป็นทุนอำมหิตอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมว่าโจทย์อันนี้ต้องเปลี่ยนแนวรบควรจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ก็คือกบไม่ว่าจะสีใดสีใดต้องรบกับข้างบน
อืม
อีกอันซึ่งผมเชื่อว่าเราต่างและเราน่าจะทำได้ดีกว่าคนอื่นก็คือเราไม่ได้เน้นตัวบุคคล วันนี้เราอาจจะชื่นชมพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนแต่เราไม่ได้บอกว่าโอ้เราจะต้องเอา
พลเรือเอกบรรณวิทย์
พี่บรรมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าจะต้องเอาเสอ้ายมาเป็นนายกหรือจะเอาใครต่อใครไม่เลยความจริงแล้วเรากลับไม่ได้เน้นเรื่องตัวบุคคลเราเน้นเรื่องแนวทางเราบอกว่าเอ๊ะใครเป็นนายกก็สำคัญแต่ของที่สำคัญกว่าเนี่ยคือว่าเมื่อเราได้ตัวนายกแล้วนายกจะต้องทำอะไรบ้าง
เป็นนายกนะ ครับ อืม อืม อืม
ก็ของ 4-5 อย่างชัดๆนะครับก็ไอ้สมบัติของประชาชนนะต้องทวงคืนให้กับประชาชนแล้วก็ดำเนินคดีลากคอพวกนี้เข้าคุกยึดทรัพย์แล้วก็เอาสมบัติมาจัดแจงดูแลช่วยเหลือคนตัวเล็กตัวน้อยที่ด้อยโอกาสและด้อยสิทธิ์ในไร้อำนาจในสังคมไทยให้เขามีที่อยู่ที่กินที่ซุกหัวนอนอะไรพวกนี้ฮะเราเขียนพวกนี้ไว้
ครับ ครับ
และอันนี้ก็เป็นอะไรสักอย่างที่เราก็ไม่ใช่เขียนมาแบบลวกๆอันนี้จริงๆจากงานของศาสวัตรที่ผ่านมาก็เป็น10
อืม ครับ
ปีก็วันนี้ครับที่ผมก็แหมอาจจะมีอารมณ์นิดหน่อยเพราะรู้สึกน้อยอกน้อยใจ <laughs> อยู่เล็กน้อยเหมือนกันว่าโอ้โหเวลาเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นสิ่งดีงามให้กับสังคมนี่มันเหนื่อยเหมือนกันมันเหนื่อย
<laughs> ครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะขอ อาจจะขออนุญาต บอกบัญชี
ได้ฮะ
ได้ไหมครับนะครับ
ได้ครับครับ
ก็
จะได้ให้พี่น้องประชาชน ได้ร่วมสนับสนุนสถาบันศาสวัตรนะครับ
ครับ
อาจารย์นะผมอย่างนี้
ก็
คือ ฟังดูเนี่ยมันมีคนดูปกติเนี่ยเป็นล้านอยู่แล้ว
อืม
ของเราเนี่ยนะแต่ถ้าวันอาทิตย์นี่มีเป็น15
ครับ
ล้านเลยนะ
ครับ
15 16 ล้านคนดูนะ
ครับ
เอาล้านเดียวตั้งตัวเลขง่ายๆ10 บาท10ล้านเดินได้
ครับ
อืม
ครับ
พานี้ประเทศพาประเทศรอดได้
ครับ ครับ
ครับ
นะ
นี่ครับก็ตอนนี้ถ้านั่นก็จะขอรบกวนนิดนึงนะครับ
ครับ
ขอ บอกเบอร์บัญชีนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ขอรบกวนช่วยเอาเบอร์บัญชีขึ้นให้ด้วยนี่ก็เป็น เบอร์บัญชีของสถาบันศาสวัตรนะครับ
ครับ
อยู่เป็นบัญชีของธนาคารกรุงเทพที่สำนักงานใหญ่ที่สีลมนะครับ
อืม
ก็เบอร์บัญชี 101-7-08665 แล้วก็ -1 นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านได้สนับสนุนช่วยเหลือช่วยกรุณาโทรเข้ามาหาเราด้วยนะครับเราจะได้ส่งเอกสารส่งจดหมายขอบคุณไป
ครับ
แล้วก็จริงๆเรามีของที่เราอยากจะ แสดงน้ำใจถ้าท่านช่วยเหลือเรานะครับ
อืม
อันหนึ่งก็คือ อาจารย์อธิวัฒน์ได้เห็นแล้วนี่ฮะเสื้อกบ
ฮะเป็นเสื้อกบสวย
นะฮะอันนี้เราก็จะได้ส่งไปให้เป็นอะไรอ่ะเป็นการแสดงความขอบคุณนะครับ
ครับ ฮะ กองทัพกบนัก